ตัวสนอุ่นไหวได้หมด ต้มน้อยนี้ได้
นั่งให้ดีนะ
แต่นั่งยังไงแต่มันอันหน่อย
เอาลง
เห็นบอกว่ามาปรับกับเปิดมาโหลด
สวัสดีครับพี่น้องปายสุภูทุกคนพบกับเจ้าลุงนภาพี่น้องกำลังคนเก่าคนเดินจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพอกับพี่หลาฟ้าป้ากินข้าวแรกสาวพื้นค่ะ มื้อนี้ได้เมนูต้มน่องงัวจ้ะพี่น้อง ต้มน่องงัวน่องใหญ่ๆ
นั่งใจสิ
เบิ่งบักไข่สาจ้ะ อืม จำแจ่ว อืม อืม อ
อืมื
ม มัน ลูกไข่เขากล้องน้ำ อืม อืม ต้มน่องงัวพี่น้องมาเลย
อืมเก่งมากครับ
อืมจำแจ่ว
ตาย
อืม
น้ำกระดอกกระเดีย
สดน้ำ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ หากินยากเท่าไรนี่ของบ้านท่านนี่ จ้ำจะกินหากินยากเถอะเด้อจิบอกให้หรือไม่ว่าเอ๊ะกี่เดียดไปสั่นจิมากี่เดียดยังสาว ปีหนึ่งกินเท่านึงนะจ๊ะถามว่าบ่ออกลูกก็บ่ได้กินจ้าอืม ต้มน่องงัวของแซ่บ อืม อืมบักไข่สายังไงเห็นบ่ บักไข่สาคำหักกล้วย
นะ
เอ้ย
อืมอยู่จะตากูดิ
อืม ผักกับกับบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องผักเหลือในตู้จะมันผักหยังแหน่ อืม อืม มาเสียบแจ่วน้ำลายจ้ะ อาหารไฮโซด้วยนี่ หากินยากด้วยนี่
อ่านฝรั่งกินด้วยนี่ ฝรั่งกิน
กินเบิดนั่นแหละ หากกล้วยมันก็หยาบจังซี่จ้ามักไข่ซ้ายมันจะบ่หยาบใช่มั้ย จังซี่เนี่ยบ่ได้หยาบเด้ เป็นหน่วยเป็นหน่วยเห็นมาเป็นหน่วยเป็นหน่วยจังซี่นะบ่แม่นหำงัวเด้นี่พี่น้อง เขาเอิ้นมักไข่ตา อืม
เอาหยังมัน
หืม
มันหยังอันนี้มัน
สดพี่น้องสด อืมนัวคัก งัวขอออกลูกคือแบบจะฟัง นับก่อน เป็นไงงัวของเจ้า ก็ไงด่ามาพักติดแถวอยู่ เป็นไงงัวเขาโฮมมังเจ้า งัวเขาเองละ อืม เป็นไงงัวเขาโฮมมันนี่มันโดดออกลูก คอยไปไงหันหัวโผล่มาแล้ว อยู่มองก้นนะหัวโผล่แล้ว โผล่กับมาใส่แม่ตายแล้วเดี๋ยวจะได้เด้ ว้ายว้ายว้าย หมดเอ้ย กล้องกล้องกันที่ล่มพี่น้องเอ้ย ยับก่อนยับตาม ยับมาเฮ้ย อืม
จะอยู่หัวกัน
อย่าให้ลูก เอา งามไม่ให้กิน
มันจะกินหัวฟ้าคอมปอบนะ
กิน เพราะคนปลอมก็กินม้าก็ได้ ออกไปเห็นหัวโผล่แล้วโตใจแม่ แม่ว่าเขาออกลูก ออกตัวได้แล้ววะอีสาวน่ะนะ สาวตัวใดอีสาวขาวน่ะดิมันตัวสีขาวพี่น้อง อีสาวตัวสีขาวเข้ามา โอ๊กพนมา ถาเอาน้องมาเด้อพนมา อีหลากระถาไปข้าวหนึ่งลนเดี๋ยวยินจะนั่งพัวเลย ออกเป็นตัวยาอันนอนของเราอยู่แม่มันกับไปเลี้ยเอาพี่น้อง มันออกลูกก่อนเด้ แม่มันกับไปเลี้ยเอาลูกมันบ่พอข้าว ลูกมันก็ลุกขึ้นเดินได้ปะงงเป็นเงงนะคะ อีหลี
เป็นไปได้สวนเนาะ
บ่มีพักแผ่วกันยังมาตัวบ่ได้
ก็เฮอมากบ้า
บ่ได้ อืมบักไฟฟ้าพี่น้อง โอ้ยลูกกูจะมาเดินจักหรอ ลูกกูยืนเบิ่งเนาะห่างโอ้ย ตะเอื่นนะ อย่าป่าเว้ยเอาหันมาก่อน เอ้า ลูกใครยืนเบิ่งสะอื้นอยากกินน้ำ บัดนี้ พอลูกมันออกสักพักประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มีตรงหน่วยตรงหน่วยเด้ อยู่หมองก้นนั่น อืม หมาข้างบ้านก็เฮาหมาของก็แล่นไปใส่เขา มันมีตรงหน่วยตรงหน่วยอยู่หมองก้นมันเด้ กระทะ มาทำเสียงมากมั้
อืม
ตายแล้วบ่ปะค่าพี่น้องโอ้ยหมาของแลนผุด หมาจรจัดยางไก่หมาของแลน ถามกันคอยไหลออกเท่าน้อยเท่าน้อย ถามน้องมัน ต้มถ่าไปประมาณชั่วโมงกว่า อย่างนี้เสียงปวดอ่ะฮะลนอุบลงรถ อืม ตกปุ๊บลงกินปั๊บอีหลากับแลนโหลด ฮะยังไม่แหลก
อืม
ถูก แต่ต้องมาจะกิน เอามาไข่ฟ้าไปกินอืม ได้ปั๊บอีหลากับห่อเสือห่อเสือเลยเสือแค่ย่างพี่น้อง ยังบ่ทันได้ซักดูเสือแค่ย่างหันยังแล้วออกไปย่างงัวเนาะอืมเอางัวเขาห่ม คุกับบ่มีกะละมังกับแมงอีหยังบ่มีห่อเสือเท่านั้นตัว <laughs> กันบ่ได้เสือแค่ย่างตัวนั้นก็บ่ได้กินนะ สิหอบโป้นต้นเข้ามากินก็หอบบ่ได้แล้วน้องงัวมันก็แล่นสายแล่นกวนเนาะมันแหลวๆห่อเสือพี่น้องเอ้ยแบกเข้ามา เขายางเอิ่ม ยางกายบ้านเขาก็ถามอีหยังในเสือบ่ปากแล้วอย่างเขาขอเขาสิจัก แบบนี้ขอคือหยังนี่ อืม
อิ่มแล้วพี่น้องไปกันเนาะจ้า
ได้บ่ให้มันอิ่มเลยเขาเบิดแอะ กินข้าวกูเบิดแล้วก็นี้แบบนี้ หายงี้เอ้ยเอ้ยลูกไปนะ เอ้ยเอ้ยลูกนะ ได้มากจังว่า แบ่ง ได้มากแล้วก็แบ่งต้มส่วนแน่ ต้มจำแจ่วแน่เสื้อเสือต้มจำแจ่วแบบเฮ้ย ผู้ใดมักออมก็ออมพี่น้อง มาข้าวจ้าอืมมึดเอ้ย มาพี่มา มาพี่ อืม มาปุ้ย หมาข่อยส่งคือกินให้เบิด กินให้เบิด อาหารคนน่ะกินให้เบิดหมาข่อย บ่หอมปรุงหอมปลอมกินให้เบิดหมาข่อย บ่กินอย่างเดียว หัวอาหารหมาบ่กินบ่กินให้ตาย ซื้อมาเป็นกระสอบย่างเป็นกระสอบอยู่นั่นบ่กินเท่ให้ทำไรก็บ่กิน กินบักม่วงกินแก้วก็บักม่วงหมาข่อยก็กินน้ำ อืมข้าวจนเบิดพี่น้องเอ้ย ข้าวเบิดแล้วก็สิได้ลาแล้ว <laughs> กินต่อไปได้แล้วบ่มีข้าวพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเหลือหายพี่น้องนัวนัว ต้มบ่ต้องใส่น้ำหลายถ้ามันสุกแล้วน้ำในน่องมันสิออกมาเอง ใส่น้ำพอเอาเจาะ อืม ตอนต้มนั่นนะเอาเอาบักขามเปียกใส่จักหน่อยก็ได้ตามีบักกะตังก็ใส่บักกะตังเออ แล้วก็ใส่หัวชิงไข่ใบขี้หูด เออต้มไปมันสุกแล้วเอาออกมา ซอยเป็นตอนพอดีคำนะคะหรือว่าตอนยังไงก็แล้วแต่ บัดนี้ก็เอาลงหม้อขึ้นเอาลงหม้อต้มมาใส่ขึ้น เกลือเป็นนัวใส่บัดนี้จิ้มเบิ่ง แซ่บแล้วก็ซอยผักหอมลงแซ่บ เบิดเท่านั้นง่ายๆของกินบ้านครับพี่น้อง กุยปลาไก่จ้า อืม อืม แซ่บ แจ่วก็เฮ็ดก็แจ่วพริกทั่วไปนั่นแหละ <coughs> ขัวพริกขัวหอม ตำ ใส่น้ำใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรส ใส่เกลือจักหน่อยหมักนาวบีบชิมเบิ่งแซ่บแบบ จัดได้เลย อืม อืม ตายกินจนสิเบิดพี่น้องเอ้ย โมมีก้อนหมักตาคำหนึ่งไงเดี๋ยวไฟออก ไฟออกมันไฟออกไฟออกปุ้ยเอ้ย ต่อต้นหุ่นให้แม่แท้ๆทุกมื้อเจ้านี่ โมหมักไอ้ตายก่อนจักหน่อย อืม อืม มีแห้งเงา กินบะกล้วยพักไง หืม ไปอ่ะพี่น้อง ลูกข่อยกวนหลาย อืม เนื้อนี่สิเอาไปสดแรง อืม อืม บวงประจับตำแหน่งเลยเนี่ย อืม ไปแล้วพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อผู้ใดเคยกินกับเมนมาเนี่ยแซ่บก็หยังเนี่ย ต้มน้องงัว <laughs> ของแซ่บคุณกับผู้มักจ้า เลิศๆไปแล้วพี่น้อง